กับท่านประธาน เวลาสองทุ่มแค่ไปดูที่ไลน์กลุ่ม เอ อาร์ แล้วก็จิ้มจึ๊บเข้าร่วม แล้วก็ปิดไมค์แล้วเราก็ทำอื่นเราไปแล้วก็ฟังหูฟังกันไปถ้าวันไหนเขาเชิญเราแชร์เราก็พูดแค่นี้ไม่นานนะชั่วโมงเสร็จอาทิตย์ละครั้งเดียวทำอย่างเงี้ยข้อที่หนึ่งนะแล้วก็พาเพื่อนเข้าไป เราเข้าไปคนพาเพื่อนไปอีกคนเขาหน้าก็ไปอีกคนเพื่อนก็มาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น องค์กรเติบใหญ่ร่ำรวยร่ำรวย สินค้าเราก็ได้ใช้ด้วยเงินก็กลับมานี่คือขั้นที่หนึ่ง
มี
อ่ามีนะมี ขั้นที่สอง พอเรามีคนเยอะๆต้องออกไปครับ ไปเรียกทำ house meeting อย่างท่านผอเนี่ยไปช่วยทำ house meeting ก็คือมีคนมานั่งเลย ท่านก็ถนัดเครื่องสำอาง ท่านก็ทำเครื่องสำอาง เราเองเราต้องมีสินค้าด้วยนะ ถ้าไม่มีเนี่ยไปวิทยากรไปช่วย ก็ไม่มีสินค้ามันก็ทำยากใช่ไหมบางทีผมเองเนี่ยไปทำจริงๆผมก็ทำกับผู้หญิงได้นะ ผมเคยทำหลายที่นะ ผมก็ใช้ ใช้ ครีมมะเขือเทศมะเขือดำนะครับ นะคือคือบางคนบางทีเราไปแค่ถูสัมผัสเขาเห็นผิวขาวผิวอะไรเนี่ยเขาก็สั่งซื้อเหมือนกันนะอันนั้นคือไปทำไปทำเสร็จเขาประทับใจสินค้าเขามาสมัครมาสมัครพาเขาเรียนรู้เรียนรู้เสร็จก็วนอย่างเงี้ยครับวนอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็เติบโตเหมือนกัน เอาละครับ พอเห็นภาพนะ ตอนนี้หลังจากนี้จะเป็นการที่ ให้แต่ละท่านนะครับได้พูดคุยกัน แล้วก็ทีมพอรู้สึกจะสั่งของ ก็ขอเขา list รายชื่อกัน ทีมพิพิชิตก็คุยกันว่าจะวางแผนยังไงเราจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งท่านประธานวันนี้ก็จะไปลุยด้วย นะครับ เราก็จะไปกัน นะครับแล้วถ้าเดินมีอะไรสงสัยหรืออยากพูดคุยอะไรเชิญเลยครับพี่พิชิตมีอะไรเสนอแนะไหมครับจะพูดคุยอะไรไหมครับ ครับ มีใครจะเสริมไหม